ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับจากคลิปนี้นะครับผมมีเทคนิคดีที่จะมาสอนกันนะครับเป็นเทคนิคการเพิ่มยอดคนดูนะครับ live stream นะครับหรือไลฟ์สดของ Facebook กันนะครับสำหรับคนที่มีนะครับยอดคนดูไลฟ์สดน้อยกันนะครับต้องการเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดกันก็สามารถเพิ่มตามผมได้เลยวิธีการก็ง่ายๆ ให้เข้ามาที่เว็บไซต์นี้ก่อนเลยนะครับ บริการเข้ามาก็สามารถคลิกเข้ามาในลิงก์ข้างล่างคลิปนี้กันได้เลยการวางลิงก์ของเว็บไซต์นะครับไว้ข้างล่างคลิปที่เรียบร้อยแล้วสามารถเข้ามาใช้งานกันได้นะครับ พอเข้ามากันแล้วนะครับก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ได้ไปเลยเป็นการเข้าสู่เว็บไซต์เคมขีดโซเชียลกันแล้วนะครับเป็นเว็บไซต์ที่ให้บริการเพิ่มยอดโซเชียลกันนะครับตอนนี้เขาจะเอาลงชื่อใช้กันคนที่มีสมาชิกอยู่แล้วสามารถกดลงชื่อใช้งานด้านหน้าตรงนี้ไปได้เลยนะครับ ส่วนคนที่ยังไม่มีสมาชิกกันนะครับก็ให้ไปสมัครสมาชิกก่อนนะครับก็เข้าสมัครใช้งานด้านบนขวามือนี้เลยนะครับวิธีการสมัครใช้งานก็ใส่ชื่อผู้ใช้ลงไปนะครับแล้วก็อีเมลนะครับต่อข้อมูลที่ใส่ข้อมูลจะเรียบร้อยนะครับถ้าผ่านขึ้นมาแล้วก็ยืนยันนะครับรหัสผ่านอีกครั้งนะครับและอย่าลืมนะครับติ๊กไปที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอนุมัติกันด้วยนะครับและกดสมัครใช้งานกันไปได้นะครับส่วนคนที่สมัครใช้งานที่ Google นะครับสามารถกดตรงนี้ไปนะครับเพื่อสมัครใช้งานที่ Google กันไปได้เลย โดยการสมัครที่ร้อยกันแล้วนะครับก็เอาชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านการลงชื่อใช้งานด้านหน้าตรงนี้ไปเลยนะครับส่วนคนที่สมัครใช้งานที่ Google ไปแล้วนะครับสามารถกดลงชื่อเข้าใช้งานที่ Google ตรงนี้ไปเลยกดลงชื่อใช้งานมานะครับ กดลงชื่อเข้าใช้มาแล้วนะครับหรือเข้ามาสู่เว็บไซต์เคมขีดโซเชียลกันแล้ว ในเป็นหน้าคำสั่งซื้อใหม่จะมีหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้กันเลยนะครับมีทั้ง Facebook นะครับ Instagram YouTube TikTok Twitter แล้วก็อื่นๆนะครับอีกมากมายเลยนะครับให้กับเราเลือกใช้กันเลยนะครับสามารถเลือกใช้งานได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมจะได้ใช้นะครับแพลตฟอร์มของ Facebook นะครับก็เลือกไปที่ Facebook ตัวนี้เลยนะครับจะได้จะมีหมวดหมู่ตรงนี้ได้ใช้หลายหมวดหมู่กันเลยนะครับก็สามารถเลือกดูหมวดหมู่กันได้เลย ตรงนี้ผมจะได้ใช้หมวดหมู่เพิ่มคนดู live stream นะครับรวม3เซิร์ฟเวอร์ตรงนี้เลยนะครับก็เลือกไปเลย อาจจะเป็นบริการตรงนี้จะมีหลายบริการให้กับเราใช้หลายบริการกันเลยนะครับก็สามารถเลื่อนดูบริการกันได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมจะใช้บริการตรงนี้เลยนะครับคนเข้าชมไลฟ์ Facebook นะครับ30 นาทีคุณภาพสูงตรงนี้เลยจะเป็นรูปดาวนะครับก็เลือกไปเลย อาจจะมีนะครับคำอธิบายตรงนี้เราได้อ่านกันนะครับจะเป็นคำอธิบายนะครับหรือมีสำคัญบอกตรงนี้ก็สามารถอ่านก่อนใช้งานได้เลยนะครับต่อไปการวางลิงก์ก็เป็นลิงก์ของไลฟ์สดมาเลยนะครับไป Copy มาเลยCopy มานะครับจากนั้นก็ลิงก์ของไลฟ์สดมาใส่ไปช่องนี้ และใส่จำนวนนะครับหรือประมาณการเพิ่มเข้าไปกันได้การสัก100นะครับก็ใส่100เข้าไปนะครับจากนั้นเว็บไซต์ทำการคำนวณค่าใช้จ่ายกับเราเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับสามารถกดสั่งซื้อกันไปได้เลย กดสั่งซื้อเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับเห็นไหมครับจะมีคำแจ้งเตือนขึ้นมาแบบนี้นะครับว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับถ้าไม่ขึ้นแบบนี้มานะครับก็อดรอสักครู่นะครับพอเว็บไซต์นี้ก็ใช้เวลาดำเนินการกันนิดนึงนะครับ ระหว่างที่รอนะครับเว็บไซต์ดำเนินการให้เราอยู่นะครับ ผมจะแนะนำเมนูต่างๆของเว็บไซต์กันต่อเลยนะครับ เมนูต่อมาครับจะเป็นเมนูประวัติการสั่งซื้อที่ขึ้นมากับเราได้เห็นกันเลยนะครับ ว่าเราสั่งซื้อบริการไหนไปนะครับ อาจจะมีออเดอร์ ID บริการที่สั่งซื้อจะมีลิงก์ให้ใส่เข้ามากันด้วย สามารถคลิกเข้าไปเพื่อตรวจสอบกันได้นะครับ ว่าลิงก์นี้ถูกต้องหรือเปล่านะครับส่วนตัวนี้สถานะของเว็บไซต์บอกเราอยู่ว่ารอดำเนินการอยู่นะครับ ต่อมาจะเป็นตัวเงินก็สามารถเติมเงินได้หลายช่องทางกันเลย มีช่องทางสแกน QR Code นะครับ TrueMoney Wallet อังเปอร์หรือคริปโต ก็สามารถได้ใช้งานกันได้นะครับจะมีวิธีการหรือขั้นตอนการดำเนินการอยู่ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถเลือกใช้งานนะครับได้ตามความสะดวกกันไปได้เลย ต่อมาจะเป็นเมนูแนะนำเพื่อนนะครับ สามารถเข้ามาแนะนำเพื่อนมาใช้งานเว็บไซต์ได้ง่ายกันเลยนะครับแค่คัดลอกลิงก์ตัวนี้ไปนะครับ แล้วก็แชร์กับเพื่อนๆนะครับของคุณผู้ชมได้ใช้งานเว็บไซต์กันก็จะได้อัตราค่าแนะนำตัวนี้ถึง 5% กันเลยนะครับ ตัวนี้เหมือนเป็นการสร้างรายได้ให้กับคุณผู้ชมกันไปด้วยเลยนะครับ ต่อมาจะเป็นซีรีส์หนังจีนตรงนี้ครับ คุณผู้ชมท่านใดที่ใช้งานเว็บไซต์ในจำนวนเงิน500บาทขึ้นไปกันแล้วนะครับ สามารถเข้ามารับชมนะครับซีรีส์จีนตรงนี้ได้ฟรีกันทุกเรื่อง จะมีอัปเดตใหม่กันทุกเดือนด้วยครับห้ามพลาดกันเลยนะครับสำหรับซีรีส์จีนตรงนี้ ต่อมาครับจะเป็นเมนูนะครับบริการทั้งหมดครับอาจจะเป็นเมนูที่รวบรวมบริการทั้งหมดไว้ให้กับเราได้เลือกใช้กันแล้วนะครับ จะมีทั้งเรทราคานะครับเรทขั้นต่ำเรทขั้นสูงสุดตรงนี้บอกเรากันด้วยนะครับแถมมีคำอธิบายตรงนี้ให้กับเราสามารถคลิกเข้าไปเพื่ออ่านคำอธิบายก่อนใช้งานกันไปได้ด้วย ถ้าคุณผู้ชมมีปัญหายอดไม่ขึ้นไงสามารถเข้ามาติดต่อแอดมินตรงนี้ก็ได้นะครับ จะมีตัวชื่อแบบนี้ให้เราเลือกติดต่อแอดมินกันเลยนะครับแจ้งปัญหาไปเลยใส่เลขออเดอร์ลงไปนะครับพิมพ์ข้อความบอกแอดมินกันไปได้เลยนะครับส่วนใครมีรูปภาพหรือไฟล์หลักฐานสามารถกดตัวนี้ไปส่งรูปภาพให้กับแอดมินได้ทราบและกดส่งตัวกันไปได้นะครับ หรือใครนะครับติดต่อทางไลน์นะครับสามารถเข้าไปที่ไลน์ตรงนี้นะครับสแกน QR Code ติดต่อทางไลน์ก็ได้นะครับ เอาละครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เราเปิดขึ้นมาดูกันดีกว่านะครับ ตอนนี้นะครับยอดคนดูและสำหรับเพิ่มมาหรือยังนะครับ เพิ่มมาที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับ ก็จะเดิมอยู่ที่1หรือ2คนนะครับ ตอนนี้เพิ่มมาเป็น113 คนกันแล้วนะครับ ถือเพิ่มมาให้กับเรานะครับไวมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ยอดอาจจะเกินไปบ้างนะครับ ก็ไม่ต้องตกใจกันนะครับ เป็นการแถมนะครับของเว็บไซต์นะครับ ก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดการใช้เว็บไซต์นี้ครับการใช้บริการต่างๆนะครับของเว็บไซต์นี้บริการวางลิงก์ของเว็บไซต์ไว้ข้างล่างคลิปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะครับ ส่วนสาระของคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนก็สวัสดีครับ